อดใจหน่อยนะ คนดี สวัสดีค่ะ ชมพู่เองค่ะ แหมวันนี้นะคะ มีคำถามยอดฮิตที่เพื่อนๆคนรอบข้างถามกันเข้ามาเยอะมากเลยค่ะ ว่าคนตั้งท้องสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ไหม ชมพู่ขอตอบตรงนี้เลยนะคะว่าได้ค่ะ เออ อันนี้ตอบแบบไม่ได้คิดเอาเอง หรือว่าตอบจากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ แต่เอามาจากข้อมูลทางการแพทย์ค่ะแต่ถึงตัวเองจะมีเซ็กได้นะคะ ก็ควรจะหลีกเลี่ยงช่วงแรกที่ตั้งท้องกับช่วงใกล้คลอดนะคะ เพราะว่าคุณแม่ที่ตั้งท้องช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะมีอาการแพ้ท้อง คลื่นไส้อาเจียน ร่างกายก็จะอ่อนเพลีย ก็คือไม่น่าจะมีอารมณ์ทำอะไรอย่างนั้นนะคะ หรือว่าถ้ามีน้ำหรือว่ามีเลือดไหลออกมาจากทางช่องคลอด ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ โอ้โห ส่วนตอนใกล้คลอดนะคะ เราก็จะรู้สึกอุ้ยอาย เชื่อชมพู่เถอะ ช่วงนั้นแค่หายใจก็เหนื่อยแล้วค่ะ ซ้ำร้ายอาจจะเผลอทำให้ถุงน้ำคร่ำแตกหรือว่ารั่ว เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้นะคะ เพราะกิจกรรมอย่างว่าเนี่ยนะคะ จะทำให้มดลูกของเราเกิดการกระทบกระเทือนค่ะ ดังนั้นควรจะหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ที่ทำให้เกิดแรงกระแทกบริเวณหน้าท้องนะคะ นำไปสู่การบีบตัวของมดลูก ทำให้เกิดการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ คุณปอพิมพ์มาบอกว่าทำมาทำอยู่และทำต่อ อุ๊ยตาย นี่มันสโลแกนหาเสียงหรือเปล่าคะ คุณแอนบอกว่าเบาได้เบาค่ะแม่ เอาอย่างนี้ค่ะ ชมพู่ขอฟันธงสรุปตรงนี้เลยนะคะว่างดได้งด เลี่ยงได้เลี่ยงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงแรก ช่วงกลาง หรือว่าช่วงหลังนะคะ คือช่วงหลังนี่หมายถึงว่าช่วงใกล้ๆคลอดอะนะ เลี่ยงได้เลี่ยงเถอะค่ะ จะได้ไม่เสี่ยงภาวะคลอดก่อนกำหนดนะคะ เรามาร่วมกันเซฟแม่ปกป้องลูกที่จะเกิดมาด้วยกันนะคะ
ชุมชนเรียนรู้ร่วมแรงรณรงค์ ป้องกันภาวะคลอดก่อนกำหนด เพราะลูกคือของขวัญและความสุขของครอบครัว